น่ารักมาก อุ๊ยอุ๊ยมีอะไรถือมาด้วย จ้องมองดีๆอาจเป็นคำถาม อาจเป็นช่วงของการตอบคำถามชิงรางวัล นะคะในช่วงนี้นะคะ อ๋อมีมีหนังสือมาแนะนำ เป็นไงล่ะอนุบาลก็น่ารักแล้วนะคะ อ่าสวยหล่อเลยลูกเต็มที่เดินมาฝั่งนี้ยิ้มหวานฝั่งนี้ด้วยลูกยิ้มหวานฝั่งนี้ด้วยลูก อ่าโบกมือให้ท่านผู้ชมสักนิดนะคะอนุบาลโบกมือเลยลูกโอ้ยิ้มหวานด้วยนะคะได้คะแนนใจกรรมการเทไปหมดแล้วมั้งเนี่ยอย่าพึ่งนะคะอ่า ตอนนี้นะคะต่อไปดูชั้นประถมกันต่อนะคะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ
อยากจะมองจ้องเธอข้างในอยากไปว่าเธอใช่ไหมเธอน่ารักตั้งแต่เกิดโอ้ฉันวันเกิดเธอผู้เดียวอยากสัมผัสกับเธอคนเดียวนี่แหละมันเสียวหัวใจเหมือนกันอยากให้เธอมาเดินข้างฉันจะได้ผูกพันรักกัน
อ่ะต่อไปมสองค่ะ
เบอร์โทรนั้นเบอร์อะไรให้พี่ได้ไหมพี่จะได้โทรไม่มีแฟนแล้วคุณก็แจงเพราะฉันตั้งแต่ลูกเธอขึ้นสู่มีเฟซบุ๊กก็แจงโทรบอกกับเธอให้นานทุกวันมีเฟซทำให้ฉันและฉันส่งตัวสองคน
ต่อไปชั้นปสามค่ะ ต่อไปปสี่ค่ะ ต่อไปขอเสียงปห้าทับหนึ่งค่ะ
รู้นะที่เก็บเสียงเมื่อสักครู่ไว้ตรงนี้ตอนนี้นี่เองอายิ้มหวานๆส่งซ้ายกลางขวาเลยลูกยิ้มหวานโบกมือสักนิดโบกมือสักนิดคนสวยโบกมือหน่อยลูก
ต่อไปขอเสียงป ห้าทับสองค่ะ
อ่ะหนึ่งกับศูนย์มาแล้วนะคะน่ารักมากยิ้มมาซ้ายด้วยลูก ขวา
อ่าและสุดท้ายนะคะขอเสียงปหกค่ะ
โอ้ยดังสุดๆไม่ดังได้ยังไงหล่อสวยขนาดนี้นะคะ อีกสักหนึ่งรอบนะคะอีกสักหนึ่งรอบค่ะ
เอาเป็นไงคะชุดรีไซเคิลของเราเอาขอเสียงให้ผู้เข้าแข่งขันทั้งหมดที่ยืนบนเวทีหน่อยค่ะ
อ่าปรบมือดังๆค่ะโอ้โหแสดงว่าหล่อจริงสวยจริง อยากรู้จักหรือยัง อยากรู้จักแล้วนะคะเดี๋ยวให้ ผู้เข้าประกวดของเรามาแนะนำตัวกันดีกว่านะคะ
อ่ะเดี๋ยวเราจะให้ผู้เข้าแข่งขันนะคะแต่ละคนแนะนำตัวเองนะคะดูแต่ละคนวันนี้ชุดอลังการงานสร้างมากนะคะบางคนต้องสั่งชุดตรงมาจากต่างประเทศเลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามารู้จักนะคะผู้เข้าแข่งขัน นะคะแต่ละคนเริ่มจากพี่ป หก ก่อนนะคะแนะนำตัวเองนะคะชื่อชั้น นะคะ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อเด็กหญิงหมวยแซ่จองค่ะ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หกค่ะ
สวัสดีครับ พี่ชื่อเด็กชายพุทธิพงศ์พิทักษ์วรางกูลครับ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หกครับ
อ่ะวันนี้มาในชุดอะไรคะ
ถุงนมครับ
ถุงนมนะคะเป็นชุดรีไซเคิลไหมคะ อ่าสวยไหมคะ เอาขอเสียงให้พี่ป หกหน่อย ขอบคุณค่ะ อ่ะต่อไปเชิญป ห้าทับหนึ่งค่ะข้างหน้าเวทีเลย เดินมาเลยค่ะ อ่ะแนะนำตัวเอง แนะนำตัวเองค่ะชื่อ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอริตยากสตูค่ะ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทับหนึ่งครูประจำชั้นคือครูมัทนาเหลืองอ่อนค่ะ
อีกคนค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายณัฐวุฒิเกื้อพรธรรมกุลครับ อยู่ชั้นป ห้าทับหนึ่งครูประจำชั้นครูมัทนาเหลืองอ่อนครับ
อ่ะเดี๋ยวถามป ห้าทับหนึ่งนะคะวันนี้มาในชุดเป็นอะไรคะเนี้ยชุดอะไรคะ นกยูงนะคะอีกคนล่ะคะ อ้าวชนเผ่ามายาเพื่อนบอกเห็นไหมเนี่ยปกติเราไม่ได้เห็นหน้าตาง่ายๆเนี่ยช่วงเทศกาลวันภาษาไทยกับวันสัปดาห์ห้องสมุดเท่านั้นถึงจะมาปรากฏตัวให้เห็นนะคะอ้าวขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ
บินมาไกลนะคะเพิ่งลงเครื่องเมื่อเช้านี่เองเลยนะคะเนี่ย
อ่ะต่อไปป ห้าทับสองค่ะ
นี่ก็ หล่อนะคะมาจากไหนคะเนี่ยแนะนำตัวสิลูก
สวัสดีค่ะ หนูหนูชื่อเด็กหญิงชุติการราชนาค่ะอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทับสองค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายนายธรเพชรสว่างครับ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทับสอง ครับ
อ่ะวันนี้มาในชุดอะไรคะ แต่งตัวเป็นอะไรคะวันนี้
คนยากจนครับ
คนยากจน เห็นเขาขอทานได้เป็นคนยากจนบ้างอันนี้อะไรคะ
หาง
เอาหางเริ่มงอกแล้วนะคะอ่ะขอเสียงปรบมือให้ปอทั้งสองหน่อยค่ะ ต่อไปเชิญป สี่นะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงพิรดานามสกุลค่ะ อยู่ชั้นป สี่ ค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายวิษณุพงษ์เนียมเหมือนไว้ครับ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ครับ
วันนี้แต่งตัวเป็นอะไรคะ แต่งตัวเป็นอะไรคะ
อะไรเนี่ย
มีกระโปรงสีแดงมาด้วยนะคะอันนี้มาจากประเทศไหนคะเนี่ย เป็นชนเผ่า เพื่อนบอกว่าอินเดียแดง มาเป็นคู่นะคะจะสลับคู่กันหรือเปล่ากับมาย อ่าน่ารักมากเอาปรบมือให้ป สี่หน่อยค่ะ เอาต่อไปเชิญปสามค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายเมษาของเมืองชัยครับอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สามครับ สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงพัฒราพรยุชีค่ะอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม
เอาวันนี้แต่งตัวเป็นอะไรคะวันนี้ ไปลักพาตัวเขามาหรือเปล่า หรือเขาลักพาตัวเรามา ปากแดงเชียวนะ อ่ะปสามขอเสียงปสามเลยค่ะ โหเชียร์ขาดใจนะคะเชียร์เต็มที่ อ่ะขอบคุณค่ะปสาม ต่อไป อ่ะปสองนะคะวันนี้มามอบบ้านพร้อมที่ดินให้ท่านผู้ชมนะคะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงสุจิตามาศรีชั้นประถม
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายจิตรดาชื่อสมบูรณ์ครับชื่อเล่นชื่อท็อป อยู่ชั้นประถมปีที่สองครับ
วันนี้แต่งตัวเป็นอะไรลูก วันนี้แต่งตัวเป็นอะไรคะ เป็นซินเดอเรลล่าหรือเปล่า วันนี้สวยเชียวมีเจ้าชายมาด้วยนะคะ วันนี้ท่านผู้โชคดีจะได้รับบ้านนะคะวันนี้มามอบบ้านให้หนึ่งหลังพร้อมที่ดินนะคะอ่ะขอเสียงปสองหน่อย โอ้โห เมื่อเช้าเห็นไปซื้อเสียงกันมาเสียงดังมากเลยนะคะปสองอ่ะขอบคุณค่ะ อ่ะปหนึ่งอ่ะเดินมาลูก อ่ะแนะนำตัวเอง
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพลอยอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง
ปหนึ่งนะคะอ่ะมาเสียงปหนึ่งหน่อยเร็ว อ่ะขอเสียงอีกรอบ เห็นไหมวันนี้ ดีนะเพื่อนไม่ทำป้ายไฟมาด้วยวันนี้หนูแต่งตัวเป็นอะไรลูก หนูแต่งตัวเป็นอะไรวันนี้ เป็นนางฟ้านะวันนี้มาเต็มที่นะคะอ่ะ ขอเสียงปสองอีกรอบ เอ้ยปหนึ่งอีกรอบ ผมมีอนุบาลมาช่วยด้วยอ่ะขอบคุณค่ะ อ่ะยิ้มสวยๆโชว์หนังสือด้วยลูก อ่าชื่ออะไรคะ
โซเฟีย
โชว์ น้องเฟีย ชื่อเด็กหญิงอะไร เด็กหญิงโซเฟีย อยู่ปอไหนลูกปอไหน ปออนุบาล อนุบาลหนึ่งอ่ะอีกคนชื่ออะไรครับ ยิ้มหวานก่อนเลย เรียกคะแนนกรรมการเห็นโอ้เห็นใจ อ่ะชื่ออะไรคะ น้องอะไรลูก
น้องโฟโต้
น้องโฟโต้ อ๋อน้องโฟโต้อยู่ชั้นไหนคะ
อนุบาลหนึ่ง
อนุบาลหนึ่งเอาขอเสียงอนุบาลหน่อยเร็ว เอาขอเสียงดังๆอนุบาลหน่อย อ่ะขอบคุณค่ะ อ่ะก่อนที่จะลงไปเตรียมความสามารถอีกหนึ่งรอบนะคะ เราจะให้เดินโชว์ก่อนแล้วลงเวทีไปคิดท่าแสดงเพื่อที่จะ เรียกร้องคะแนนจากท่านคณะกรรมการนะคะ
วนมาเลยลูกนะ อ่าอนุบาลมาอีกหนึ่งรอบลูกมา โชว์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 เดี๋ยวเดี๋ยววนด้านหน้าก่อนลูก เดิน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  เออรู้สึกบนเวทีมีมีเส้น บนเวทีมีเส้นตารางอนุบาลเดินตามเส้นตาราง เดินจงกรมสอนมาดีนะคะครูอนุบาลน่ารักทั้งสองท่านนะคะอนุบาลเดินตามเส้นนะคะสังเกตเดี๋ยววันหน้าบนเวทีของแบบไม่มีเส้นนะคะแม่อนุบาลจะเดินตามเส้นเอาคนหนึ่งยิ้มหวานหวานซ้ายขวาโบกเลยลูก อ่า ปสองวนมาฝั่งซ้ายสบตาฝั่งซ้ายเลยลูกยิ้มให้กรรมการนะนั่นเป็นไงล่ะที่กรี๊ดดังพ่อบ้านพร้อมที่ดินที่ถือหลังนั้นน่ะ เอาปสี่สบตาทางซ้ายทางขวาปห้าครับสองนะคะ นั่นไงเป็นไงล่ะน่ารักนะคะคู่นี้อ่ามาอีกหนึ่งคู่พี่ปหก ใสๆนะคะรีไซเคิลปหกเราน่ารักนะคะครับ ชอบชอบปไหนห้องไหนมีในใจแล้วหรือยัง โอ้โหนั่นแหละมือยกและหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกยกทุกนิ้วเลยนะคะมีแล้วคนสวยคนหล่อมิส รีไซเคิลนะคะมิสโคล่ารีไซเคิลมีในใจแล้วตอนนี้คณะกรรมการนะคะให้คะแนนอย่างโหหนักใจมากเลยนะคะรอบที่หนึ่งแค่รอบที่หนึ่งเท่านั้นเองนะคะกรรมการก็บอกว่าน่ารักไปหมดนะคะ ไม่รู้ชั้นไหนหมดไปแล้วนะคะความน่ารักหมดไปแล้วนะคะกรรมการให้ไม่ถู เลยนะคะ แต่